เบื้องหลังความสำเร็จของ Daiso ไม่ได้มีโมเดลธุรกิจแสนซับซ้อน หรือว่าการตลาดสุดลึกล้ำ แต่ว่ามาจากผู้ชายคนหนึ่งที่เขาขายของคนเดียว แล้วก็ขี้เกียจตั้งราคา ก็เลยขายทุกอย่างในราคา หนึ่งร้อย เยนค่ะ Billion Brands ล้านแบรนด์บันดาลใจ ยาโนะ ฮิโรทาเคะ เพราะขายของคนเดียวและขี้เกียจจำราคา จึงเกิดเป็นร้าน Daiso โดย The People จะมีสักกี่ร้านที่ตรงใจเราทั้งเรื่องราคาแล้วก็คุณภาพโดยเฉพาะร้านที่ขายของเบ็ดเตล็ด ซึ่งเชื่อว่าทั้งแม่บ้านญี่ปุ่นหรือว่าใครหลายคนที่ชอบไปช้อปปิ้งในห้างสรรพสินค้าเนี่ยก็คงมีคำตอบในใจว่าร้าน Daiso ค่ะ ซึ่งคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของ Daiso นี้มีชื่อว่ายาโนะ ฮิโรทาเคะค่ะเรื่องราวของยาโนะนะคะ เริ่มต้นจากตอนที่เขาจบปริญญาด้านวิศวกรรมศาสตร์มาค่ะ แต่เขาไม่ได้ทำงานเป็นวิศวกรนะคะ ตอนนั้นก็เริ่มแต่งงานกับสาวคนนึง แล้วก็ไปช่วยพ่อตาทำธุรกิจค่ะ ตอนนั้นเขาก็เริ่มกิจการเพาะพันธุ์ปลาค่ะ แต่ว่าทำมาได้ประมาณสัก สาม ปีเนี่ยก็เริ่มมีตัวเลขที่พุ่งสูงขึ้น ซึ่งเลขที่ว่านี้นะคะ ไม่ใช่การประสบความสำเร็จค่ะ แต่เป็นจำนวนหนี้ที่พุ่งสูงขึ้นถึง เจ็ด ล้านเยนเลยทีเดียวค่ะ แต่ณเวลานั้นนะคะ ตอนที่เป็นหนี้สมัยหนุ่มๆเนี่ย เขาจะท้อหรือว่าล้มเลิกไม่ได้เลย เพราะต้องมีครอบครัวแล้วก็มีลูกที่ต้องดูแล ทั้งครอบครัวนะคะ ก็เลยมุ่งหน้าสู่โตเกียวเพื่อหางานทำค่ะ ตอนที่ทำงานใช้หนี้นะคะ เขาก็เป็นทั้งเซลล์ขายสารานุกรม เป็นพนักงานในร้านโบลิ่งนะคะ แล้วก็ทำงานหลายๆอย่างเลยเปลี่ยนงานอยู่ประมาณ เก้า ครั้งในเวลาแค่ไม่กี่ปีค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ เขาตัดสินใจออกมาเปิดร้านขายของเบ็ดเตล็ดของตัวเองค่ะ โดยที่ขายอยู่บนรถกระบะนะคะ แล้วก็ที่กระบะหลังของตัวเอง และตั้งชื่อร้านว่า Daiso ค่ะ ซึ่ง Daiso เนี่ยจะรับสินค้ามาจากโรงงานหรือร้านที่เขาขายของจำนวนเยอะๆ แล้วก็จะได้ราคาต้นทุนที่ต่ำเพื่อนำมาขายแล้วก็เอากำไรค่ะแต่ในเวลานั้นนะคะ ยาโนะเขาขายของอยู่คนเดียวค่ะ แน่นอนค่ะว่าการที่เปิดร้านหนึ่งอ่ะมันต้องดูแลทั้งการเช็คสต็อกสินค้าจัดสิ่งของต่างๆ หรือว่าคุยกับลูกค้า สิ่งที่ยากที่สุดก็คือการจำราคาของแต่ละชิ้นค่ะว่าอันนี้ราคาเท่าไหร่ต้องคุยกับลูกค้ายังไงค่ะ เขาก็เลยตัดปัญหาเรื่องนี้ด้วยการขายทุกอย่างในราคา หนึ่งร้อย เยนค่ะแต่ว่าในตอนนั้นนะคะ เขาก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จค่ะ เพราะว่าของที่ถูกอะค่ะ บางคนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นของที่ไม่มีคุณภาพหรือเปล่า แล้วลูกค้าก็รู้สึกว่าไม่ค่อยไว้วางใจเท่าไหร่ค่ะ หลังจากนั้นเขาก็เลยพยายามแก้ปัญหาด้วยการเพิ่มต้นทุนขึ้นค่ะ จากตอนแรกของแต่ละชิ้นต้นทุนจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ เยนค่ะ เขาก็เพิ่มขึ้นมาเป็นต้นทุน แปดสิบ เยน และเชื่อไหมคะว่าเพียงแค่ สิบ เยนนี้เขาก็ซื้อของที่มันมีคุณภาพดีขึ้นมาได้ แล้วก็ค่อยๆเรียกความไว้วางใจจากลูกค้ากลับมาได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งโมเดลการต่อรองราคากับผู้ผลิตโดยตรง แล้วก็ได้สินค้าจำนวนมากในราคาที่ต่ำนะคะ ก็เป็นโมเดลเดียวกันกับ Walmart นะคะ ซึ่งเป็นร้านสินค้าปลีกของอเมริกา แล้วก็เป็นร้านใหญ่ระดับโลกเลยทีเดียว และต่อมายาโนะเขาก็ค่อยๆพัฒนาสินค้าของตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆ จนสามารถเปิดเป็นบริษัท Daiso Industry ขึ้นมาได้ โดยคำว่า Daiso นะคะ หมายถึงการสร้างสรรค์ครั้งใหญ่ แล้วในปี หนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นะคะ เขาก็ได้มีบริษัทของตัวเองอย่างเป็นทางการค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มมีแฟรนไชส์แล้วก็เปิดหน้าร้านนะคะ แต่ว่าก็ดันมาเจอช่วงที่เศรษฐกิจญี่ปุ่นย่ำแย่พอดีค่ะ เป็นช่วงฟองสบู่แตก และในช่วงเวลานั้นนะคะ ธุรกิจหลายแห่งเนี่ยต้องปิดตัวหรือว่าล้มพังลงไปเลย แต่ว่าสำหรับ Daiso เองกลับเป็นช่วงเวลาที่เติบโตได้ดีเลยทีเดียว เพราะว่าช่วงที่เศรษฐกิจพังนะคะ คนญี่ปุ่นก็จะมีการระมัดระวังในการใช้เงินมากขึ้น เขาก็ย่อมต้องการของที่มันถูกแล้วก็มีคุณภาพดี Daiso ก็เลยตอบโจทย์ทั้งสองอย่างนี้ค่ะ เพราะราคาแค่ หนึ่งร้อย เยนเท่านั้นค่ะ และอีก สิบ กว่าปีต่อมานะคะ ก็มีการขยับขยายไปยังต่างประเทศค่ะ ซึ่งในปี สองพันห้า Daiso มีสาขาที่ต่างประเทศถึง สามพัน กว่าสาขา แล้วก็ในญี่ปุ่นประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย สาขา แล้วก็ขยับขยายไปกว่า ยี่สิบหก ประเทศทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะแต่บางคนอาจจะสงสัยนะคะว่าแล้ว Daiso จะไปต่างอะไรจากร้านที่คนอื่นก็ทำได้แค่ตั้งราคาเดียวกันหมดเลย อย่างร้านทุกอย่าง ยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วถ้าสังเกตดีๆนะคะ ร้าน Daiso จะมีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่น แล้วก็มีสินค้าญี่ปุ่นที่อาจจะไม่สามารถหาซื้อในร้านอื่นๆได้ค่ะ อย่างเช่นถ้าเราจะซื้อกล่องเบนโตะหรือแม้กระทั่งถุงเท้าสำหรับเก้าอี้ค่ะ ของที่มีความรายละเอียดเล็กน้อยยิบย่อยแล้วก็เสน่ห์แบบญี่ปุ่น ก็จะเป็นสิ่งที่หาได้ในร้าน Daiso ค่ะ คนก็เลยไม่ได้ซื้อแค่ไปใช้ในชีวิตประจำวันเท่านั้น บางคนเขาก็ซื้อไปเป็นของขวัญหรือเป็นของฝากได้อีกด้วยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวเบื้องหลังความสำเร็จของ Daiso แล้วก็ยาโนะ ฮิโรทาเคะ คนที่ผ่านความล้มเหลวจนกลายเป็นเพื่อนสนิทกับความผิดพลาดนะคะ แต่เขาก็ก้าวผ่านมาได้ด้วยความขยันขันแข็งแล้วก็มุ่งมั่น กลายเป็นแบรนด์หนึ่งที่ประสบความสำเร็จค่ะ ติดตามเรื่องราวของผู้คนและเหตุการณ์ที่น่าสนใจได้ในทุกช่องทางของ The People สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ